สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพบกับเรื่องของการสืบพันธุ์ของสัตว์ หรือว่า Animal Reproduction นะครับ จากที่นักเรียนได้เรียนไปแล้วในเบื้องต้นนะครับ ถึงระบบสืบพันธุ์ การสร้างเซลล์สืบพันธุ์ของสิ่งมีชีวิต โดยเฉพาะกลุ่มสัตว์ทั้งเพศผู้และเพศเมียนะครับ รวมถึงการเจริญพัฒนาของสัตว์ วันนี้เราก็จะมาสรุปกันนะครับว่ากระบวนการที่เกิดขึ้นเนี่ยก็จะเป็นขั้นตอนต่างๆที่เกิดขึ้นในปรากฏการณ์ที่เราเรียกว่าการสืบพันธุ์ ซึ่งก็จะเป็นกระบวนการที่จะเป็นการสร้างสิ่งมีชีวิตใหม่ให้กับประชากรของสัตว์ที่จะดำรงเผ่าพันธุ์ไว้มิให้เผ่าพันธุ์ของเขาสูญหายนะครับ ดังนั้นสัตว์ก็จะมีการผลิตสิ่งมีชีวิตที่เป็นรุ่นลูกหรือว่า offspring ออกมา แล้วก็ถ่ายทอดลักษณะพันธุกรรมเนี้ยต่อเนื่องไปเรื่อยๆ ในปัจจุบันเนี่ยเราแบ่งประเภทของการสืบพันธุ์ออกเป็นได้สองประเภทนะครับ รูปแบบแรกเราเรียกว่าการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศหรือว่า sexual reproduction ซึ่งการสืบพันธุ์ลักษณะนี้ก็จะต้องอาศัยเซลล์ที่เราเรียกว่าเซลล์สืบพันธุ์หรือว่าแกมีตครับหรือว่า sex cell ซึ่งนักเรียนก็ทราบดีอยู่แล้วว่าเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ก็คืออสุจิหรือว่าสเปิร์ม และเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียนะครับก็คือไข่หรือว่า egg จะต้องผ่านกระบวนการที่เรียกว่าการปฏิสนธิก็คือการหลอมรวมเซลล์สืบพันธุ์ทั้งสองชนิดนี้เข้าด้วยกันครับในการสร้างเซลล์สืบพันธุ์ไม่ว่าจะเป็นเพศผู้หรือเพศเมียก็ตามนะครับของสัตว์ก็จะต้องอาศัยการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสซึ่งตรงนี้ก็จะแตกต่างจากการสร้างเซลล์สืบพันธุ์ของพืช ซึ่งจะเกิดจากการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสและเนื่องจากการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสนะครับลักษณะทางพันธุกรรมก็จะมีการแปรเปลี่ยนเพราะว่าเกิดอาจจะเกิดจากการจัดกลุ่มใหม่ของจีนที่เรียกว่า genetic recombination ที่เกิดขึ้นในการแบ่งเซลล์ระยะ โปรเฟส หนึ่ง ใช่ไหมครับ ดังนั้นสัตว์รุ่นลูกก็มีโอกาสที่จะได้ลักษณะพันธุกรรมที่ดีขึ้น หรือว่าอาจจะได้ลักษณะพันธุกรรมที่แย่ลงก็ได้ แต่สิ่งเหล่านี้เราจะเรียกมันว่าเป็นความหลากหลายทางพันธุกรรม ซึ่งก็จะเป็นเบื้องต้นสาเหตุเบื้องต้นของการเกิดความหลากหลายทางชีวภาพ และอาจจะส่งผลต่อการเกิดวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตด้วยก็ได้ ส่วนการสืบพันธุ์อีกรูปแบบหนึ่งเราเรียกว่าเป็นการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศหรือว่า asexual reproduction นะครับ เซลล์ที่จะเป็นต้นกำเนิดของการสืบพันธุ์รูปแบบนี้นะครับ ก็คือเซลล์ร่างกายหรือว่า somatic cell นะครับคำว่า soma นี่แปลว่า body หรือว่าร่างกายนะ somatic cell ก็หมายถึงเซลล์ร่างกายนะครับ โดย somatic cell เนี่ยจะเกิดการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิส หลังจากนั้นนะครับ เซลล์ที่เกิดขึ้นมาก็จะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็เจริญพัฒนาไปเป็นสิ่งมีชีวิตตัวใหม่ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยโดยปกติแล้วการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสจะไม่มีความแปรผันทางพันธุกรรมนะครับ ดังนั้นสัตว์รุ่นลูกที่เกิดขึ้นก็มักจะมีพันธุกรรมเหมือนพ่อแม่ทุกประการ ในส่วนของการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศ เพราะฉะนั้นสัตว์ก็จะต้องมีการกำหนดเพศว่าเขาเป็นเพศผู้หรือเพศเมียนะครับ ทีนี้มันก็พบว่าในธรรมชาติเนี่ยมีสัตว์หลายๆกลุ่มหรือหลายๆชนิดนะครับเขาก็จะมีสองเพศอยู่ในตัวเดียวกัน เราจะเรียกสัตว์กลุ่มนี้ว่า monoecious หรือว่า monoecious animal นะครับคำว่า mono เนี่ยแปลว่าหนึ่ง ecious มาจากคำว่า eco ครับหรือว่า house ก็คือบ้านนะครับ นั่นหมายความว่าในร่างกายของสัตว์นี้นะครับที่เป็น monoecious ก็จะมีทั้งเพศผู้และเพศเมียอยู่ในร่างกายเดียวกัน ดังนั้นเราก็เลยอาจจะเรียกเขาว่าเป็นพวก bisexual animal นะครับหรือว่า hermaphrodite ก็ได้คำว่า hermaphrodite เนี่ยมาจากชื่อของเทพเจ้าในนิยายกรีกนะครับชื่อว่า Hermaphroditus นะครับทีนี้สาเหตุที่คำว่า Hermaphroditus เนี่ยมาเป็นชื่อเรียกของสิ่งมีชีวิตที่มีสองเพศในตัวเดียวกัน หรือว่าสัตว์สองเพศในตัวเดียวกันก็เพราะว่าในตำนานเนี่ย Hermaphroditus เนี่ยเขาเป็นชายหนุ่มที่รูปงามงามมาก เป็นเทพเจ้าผู้ชายที่รูปงามมากนะครับทีนี้ตอนที่เขาไปลงเล่นน้ำเนี่ยก็ปรากฏว่ามีนางฟ้าตนหนึ่งซึ่งอยู่แถวๆนั้นเนี่ยก็มาหลงรักนะครับ แล้วก็เรียกว่าตามไล่ล่าตามจีบ Hermaphroditus เนี่ยอย่างไม่ลดละนะครับ สุดท้ายไม่รู้จะทำยังไงก็เลยกระโดดกอดไว้ไม่ให้ Hermaphroditus เนี่ยหนีหายไปไหนนะครับ ทีนี้ชีก็กลัวว่า Hermaphroditus เนี่ยจะหนีไปเพราะว่า Hermaphroditus นี่ก็ดิ้นมากนะฮะอยากจะหนีนางฟ้าตนนี้ก็เลยขอพรเทพเจ้านะว่าเออขอให้ร่างกายของเขากับ Hermaphroditus เนี่ยหลอมรวมกันครับก็เลยเกิดเป็นเอ่อเทพเจ้าที่มีความเป็นผู้หญิงและผู้ชายอยู่ในตนเดียวกันนะครับก็เลยเป็นที่มาของคำว่า Hermaphrodite ก็คือกระเทยนะครับทีนี้สิ่งมีชีวิตพวกนี้เขามีสองเพศอยู่ในตัวเดียวกัน ก็คือมีอวัยวะที่จะผลิตทั้งสเปิร์มและไข่นะครับ ดังนั้นเนี่ยพวกนี้ถ้าอวัยวะทั้งอัณฑะและรังไข่นะครับเขาเจริญพัฒนาไม่พร้อมกันนะก็มีความเป็นไปได้ที่สิ่งมีชีวิตพวกนี้จะมีการปฏิสนธิข้ามตัวหรือว่าเกิด cross fertilization นะครับแต่ถ้าสมมุติว่าไข่แล้วก็สเปิร์มนะเขาเจริญพัฒนาพร้อมๆกันพร้อมๆกันนะครับเขาก็อาจจะปฏิสนธิในตัวเดียวกันก็ได้ หรือว่าปฏิสนธิข้ามตัวก็ได้นะครับการปฏิสนธิในตัวเดียวกันนี้เราเรียกว่าเป็น self fertilization อย่างรูปนี้ก็เป็นตัวอย่างของสิ่งมีชีวิตสิ่งมีชีวิตที่เป็น hermaphrodite นะครับก็คือพยาธิใบไม้ในตับนะฟลุกนะครับอันนี้ก็เป็นหนอนตัวแบนชนิดหนึ่ง นักเรียนก็จะเห็นว่าในร่างกายของพยาธิใบไม้ในตับเนี่ยก็จะมีทั้งส่วนที่เป็น ovary นะครับก็คือรังไข่ แล้วก็ส่วนที่เป็น อัณฑะนะครับ หรือว่า testes อยู่ในร่างกายของเขา อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ที่เป็น hermaphrodite นะเป็นกระเทยนะครับ หรือว่าพยาธิตัวตืดนะครับ tapeworm อันนี้ก็เป็นสกุล Taenia นะครับ ที่จะเห็นหน้าตาเหมือนกับเป็น ริบบอน นะเป็นแผ่นๆนะครับ ถ้ามาขยายดูขยายดูเนี่ยเราจะพบว่าลำตัวของจิตมีลักษณะเป็นปล้องๆนะครับ โดยแต่ละปล้องเนี่ย ก็จะมีทั้ง รังไข่นะ ovary นะครับ แล้วก็มีทั้งอัณฑะนะ testes อยู่ในปล้องเดียวกันนะครับ พวกนี้เวลาที่เขา เจริญพัฒนาเนาะปล้องที่อยู่ด้านท้ายลำตัวเนี่ยนะครับ มักจะเป็นปล้องที่มีอายุมากกว่า เพราะฉะนั้นเวลาที่สร้างเซลล์สืบพันธุ์ปฏิสนธิเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พวกปล้องท้ายๆที่แก่กว่าเนี่ยมันก็จะหลุดออกมานะเพื่อไปสืบพันธุ์ต่อนะครับ ไปแพร่กระจายพันธุ์ต่อ หรือว่าอันนี้เป็นตัวอย่างของ สัตว์อีกชนิดหนึ่งที่มีลักษณะเป็นกระเทยก็คือไส้เดือนดินหรือว่า earthworm นะครับ แต่ว่าไส้เดือนดินเนี่ยเขาจะมีลักษณะของการปฏิสนธิข้ามตัวคือเกิด cross fertilization นะครับ โดยเวลาที่เขาปฏิสนธิเนี่ยเขาก็จะ หันด้านหัวกับด้านหางนะครับ สลับกับฝั่งตรงข้ามหรือว่าคู่ผสมพันธุ์ว่าให้ตำแหน่งของ รูเปิดของสเปิร์มนะครับ เข้าไปยังบริเวณรูเปิดของ ระบบสืบพันธุ์เพศเมียพอดี อันนี้สิ่งมีชีวิตอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ เป็นสิ่งมีชีวิตที่เพศผู้กับเพศเมียเขาก็จะแยกจากกัน กลุ่มนี้เราจะเรียกเขาว่าเป็น dioecious คำว่า di นี่มาจากคำว่า away นะครับ คือแยกจากกัน eecious มาจากคำว่าบ้านนะมาจากคำว่า eco นะครับ house เพราะฉะนั้นสิ่งที่พวกนี้ก็คือว่าเพศผู้กับเพศเมียแยกบ้านกัน แยกร่างกายกัน เพราะฉะนั้นในการปฏิสนธิก็เป็นไปได้กรณีเดียวก็คือจะต้องปฏิสนธิข้ามตัวเนาะทีนี้เวลาที่เขาจะต้องปฏิสนธิข้ามตัวเนี่ย คู่แข่งก็อาจจะเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นการที่จะได้คู่ผสมพันธุ์มาก็จะต้องมีลักษณะบางอย่างที่ดึงดูดคู่ที่เป็นเพศตรงข้ามนะครับ เพื่อให้ประสบความสำเร็จในการสืบพันธุ์ เช่นอาจจะมีสีสันสวยงามนะครับ มีท่วงท่าหรือว่าพฤติกรรมการเกี้ยวพาราสีที่ดึงดูดคู่ผสมพันธุ์ของเขา นะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างของสัตว์ที่ เป็น dioecious นะแล้วก็ก่อนที่จะผสมพันธุ์เนี่ยเขาก็จะมีพฤติกรรมที่เราเรียกว่าพฤติกรรมการเกี้ยวพาราสีนะครับ หรือว่า courtship behavior นะซึ่งก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะครับของพฤติกรรมผสมพันธุ์หรือว่า mating behavior อันนี้ครูตกคำว่า and ไปนะครับ สำหรับพฤติกรรมพวกนี้เดี๋ยวนักเรียนจะได้เรียนอีกทีหนึ่งในระดับชั้นม ห้า นะครับ เรื่องพฤติกรรมของสิ่งมีชีวิต ในธรรมชาติเราก็พบว่า ในสิ่งที่หลายๆชนิดนะครับสามารถที่จะเปลี่ยนเพศได้ นะสิ่งมีชีวิตบางชนิดนะครับก็ตอนเกิดขึ้นมานะก็จะเป็นเพศเมียนะครับแต่เมื่อเข้าสู่วัยเจริญพันธุ์บางครั้งสามารถเปลี่ยนเป็นเพศผู้ได้ เราก็จะเรียกสัตว์กลุ่มนี้ว่าเป็นโปรโตจีนีนะครับโปรโตแปลว่ามาก่อน จีนีนะครับ ไกโนไกนี่นะจีโนจีนีเนี่ยแปลว่าเพศเมียนะครับงั้นอย่างเช่นปลา นะนกแก้วหัวสีน้ำเงินนะครับหรือว่าหัวสีฟ้าในตอนแรกเริ่มที่เขาเกิดขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะเป็นเพศเมียทั้งหมดนะครับแต่ตัวเมียที่มีร่างกายใหญ่โตเนาะหรือว่าตัวใหญ่กว่าตัวเมียชนิดอื่นในฝูงเนี่ยนะครับอ่าก็จะมีการหลั่งฮอร์โมนบางอย่าง นะแล้วก็ไปทำให้เขาเนี่ยเปลี่ยนกลายเป็นเพศผู้นะครับ ในทางกลับกันนะครับสิ่งมีชีวิตบางอย่างตอนเกิดขึ้นมาเป็นเพศผู้ นะครับแต่เมื่อโตขึ้นก็จะมีการเปลี่ยนเป็นเพศเมียได้นะครับสิ่งมีชีวิตพวกนี้เราเรียกว่าเป็น โปรแทนดี้นะมาจากคำว่าโปรโตนะครับแปลว่ามาก่อน และบวกกับคำว่า andro หรือ andy แปลว่าเพศชายแปลว่าตอนเกิดมาแรกเริ่มเป็นผู้ชายนะแต่ว่า เมื่อเข้าสู่วัยเจริญพันธุ์นะครับ ก็ บางตัวในฝูงเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นเพศเมีย อย่างเช่นที่เรารู้จักกันดีก็คือปลาการ์ตูนนะครับหรือว่าน้องนีโม่ในการ์ตูนนั่นเอง อันนี้ในการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศเนี่ย จะต้องมีการหลอมรวมเซลล์สืบพันธุ์ที่เราเรียกว่าการปฏิสนธินะครับตำแหน่งของการปฏิสนธิเนี่ยก็อาจจะเกิดขึ้นภายนอกร่างกายของเพศเมียก็ได้นะครับแบบนี้เราเรียกว่าการปฏิสนธิภายนอกหรือว่า external fertilization งั้นสิ่งมีชีวิตเพศเมียเนี่ยก็จะต้องปล่อยไข่ออกมานอกร่างกายนะครับสิ่งมีชีวิตตัวผู้นะเพศผู้ก็ต้องปล่อยสเปิร์มออกมานะครับในการปฏิสนธิแบบนี้มักจะอาศัยน้ำเป็นสื่อกลางให้เซลล์สืบพันธุ์ทั้งสองประเภทเพศผู้กับเพศเมียเนี่ยมาเจอกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ว่าสัตว์พวกนี้มักจะต้องออกลูกเป็นไข่นะ นะครับ การปฏิสนธิอีกรูปแบบหนึ่งนะครับเป็นการปฏิสนธิที่เกิดขึ้นภายในร่างกายของสัตว์ตัวเมียนะฉะนั้นสัตว์พวกนี้มักจะต้องมีอวัยวะสืบพันธุ์ที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับ โดยเฉพาะสัตว์เพศผู้เนี่ยมักจะต้องยื่นอวัยวะสืบพันธุ์เนี่ยเข้าไปในในระบบสืบพันธุ์เพศเมียนะครับเพื่อช่วยส่งสเปิร์มเข้าไปนะและทำให้เกิดการปฏิสนธิขึ้นภายใน ดังนั้นในการปฏิสนธิแบบนี้มักจะพบในสัตว์บกนะครับที่ไม่มีน้ำเป็นสื่อกลางให้เซลล์สืบพันธุ์ทั้งเพศผู้เพศเมียเนี่ยมาเจอกันนะครับทีนี้ สัตว์พวกนี้ก็อาจจะออกลูกเป็นไข่ก็ได้หรือว่าออกลูกเป็นตัวก็ได้ หลังจากปฏิสนธิแล้วตัวอ่อนเจริญพัฒนาแล้วนะครับก็จะมีการออกลูกนะในการออกลูกของสัตว์เนี่ยถ้าเราแบ่งตามลักษณะนะครับว่าเขาออกลูกมาเป็นยังไง นะก็จะแบ่งได้เป็นหลายประเภทนะครับประเภทแรกเราเรียกว่าโอวิพารัสก็คือสัตว์ที่ ออกลูกเป็นไข่นะดังนั้นสัตว์พวกนี้นะครับตัว embryo เนี่ย จะเจริญเติบโตนอกตัวแม่นะครับและก็มักจะได้รับอาหารจาก อาหารสะสมที่เราเรียกว่าไข่แดงหรือว่าโยก ตัวอย่างเช่นปลาหลายๆชนิดนะครับพวกสัตว์สะเทินน้ำสะเทินน้ำสะเทินบกนะสัตว์เลื้อยคลานนะครับนกหรือว่า สัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมบางชนิดนะ สิ่งมีชีวิตอีกกลุ่มหนึ่งนะครับพวกนี้ออกลูกเป็นตัว เราเรียกว่าเป็นวิวิพารัสนะครับก็คือสัตว์ที่เราออกลูกเป็นตัวเพราะว่า embryo ของเขาเนี่ยจะเจริญพัฒนาอยู่ในตัวแม่นะแล้วก็ได้รับอาหารนะครับจากตัวแม่ผ่านรกหรือว่าเส้นเลือดนะแล้วก็ค่อยคลอดออกมาเป็นตัวทีนี้เวลาคลอดเนี่ย อาจจะรอจนตัวอ่อนเนี่ยสมบูรณ์เลยก็ได้แล้วค่อยคลอดออกมานะครับหรือว่าตัวอ่อนยังเจริญเติบโตไม่เต็มที่นะก็คลอดออกมาก่อนแล้วก็ตัวอ่อนเนี่ยนะก็จะคลานเข้าไปนะครับแล้วก็ไปเจริญพัฒนาต่อในถุงหน้าท้องของเพศแม่ก็ได้ตัวอย่างเช่นพวกสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมที่มีถุงหน้าท้องนะครับก็จะเป็นแบบหลังอย่างที่กล่าวไป แล้วก็ประเภทสุดท้ายนะครับก็คือ สัตว์ที่ออกลูกเป็นตัวนะแต่ว่าเมื่อออกมาแล้วเนี่ยนะครับยังคงได้รับอาหารสะสมที่ติดมาด้วยนะ แบบนี้เราจะเรียกว่าเป็นโอโววิวิพารัสนะครับแล้วก็พบได้ใน พวก แมลงหลายชนิดนะครับรวมถึงปลาหลายชนิดด้วยที่ฟักออกมาแล้วนะออกลูกเป็นตัวแล้วก็ฟักออกมาแล้วนะครับก็ยังคงมีอาหารที่มาจากไข่แดงที่ติดมากับตัวของเขา เมื่อกี้ที่กล่าวไปทั้งหมดก็จะเป็นการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศนะครับทีนี้ ในธรรมชาติเนี่ยสัตว์ยังสามารถสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศคือไม่ใช้เซลล์สืบพันธุ์ไม่ผ่านการปฏิสนธิได้ซึ่งก็มีหลากหลายรูปแบบนะครับแต่ว่าในที่นี้ครูก็จะยกตัวอย่างสักประมาณหกรูปแบบให้นักเรียนรู้จัก รูปแบบแรกเราเรียกว่าการแบ่งตัวนะครับหรือว่าฟิชชั่น อันนี้ก็จะพบในสิ่งมีชีวิตนะซึ่งมักจะเป็นสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวนะครับหรือว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีหลายเซลล์เกาะกันอยู่แต่ว่าอาจจะยังไม่ฟอร์มตัวเป็น เนื้อเยื่อหรือว่าอวัยวะหรือว่าเป็นตัวสิ่งมีชีวิตที่มีโครงสร้างซับซ้อนขึ้นมานะครับ การแบ่งตัวหรือว่าฟิชชันเนี่ยอาจจะแบ่งจากหนึ่งเป็นสองก็ได้ที่เราเรียกว่าเป็น binary fission นะครับ หรือว่า อาจจะแบ่งจากหนึ่งเป็นหลายๆเซลล์ก็ได้นะครับ ที่เราเรียกว่า multiple fission multiple fission นะครับ คราวนี้พวกที่แบ่ง multiple fission ก็อย่างเช่นนะอะมีบานะครับ หรือว่าสาหร่ายสีเขียวที่อยู่รวมกันเป็นกลุ่ม แต่ว่าโปรโตซัวหลายๆชนิดครับ มักจะมีการแบ่งจากหนึ่งเป็นสอง โดยอาจจะแบ่งตามขวางก็ได้นะครับ ที่เราเรียกว่าเป็น transverse binary fission หรือว่าเป็นการแบ่งตามแนวยาวของเซลล์ที่เราเรียกว่า longitudinal binary fission ครับ นอกจากนั้นแล้วอาจจะพบในพวกสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังนะครับ เช่นดอกไม้ทะเลหรือว่า sea anemone ก็จะเกิด binary fission ได้เหมือนกันนะครับ อย่างเช่นในรูปแสดงอยู่ ทีนี้ถ้าลักษณะของการแบ่งตัวเนี่ยเกิดสิ่งมีชีวิตที่มีขนาดเล็กและขนาดใหญ่ไม่เท่ากัน เราก็จะเรียกสิ่งมีชีวิตที่เป็นขนาดเล็กที่งอกออกมาจากร่างกายที่มีขนาดใหญ่เนี่ยว่าหน่อนะครับ และเรียกการสืบพันธุ์ลักษณะแบบนี้ว่าเป็นการแตกหน่อหรือว่า budding นะครับ ตัวอย่างสัตว์ที่เกิดการแตกหน่อนะครับ ก็อย่างเช่นไฮดราเพราะฉะนั้นนักเรียนเวลาไปสังเกตนะครับไฮดราที่มีการสืบพันธุ์โดยการแตกหน่อนะก็จะเห็นนะเหมือนไฮดราตัวเล็กๆนะครับ เกาะอยู่บนไฮดราตัวใหญ่ไฮดราตัวเล็กๆที่ครูวงให้ดูอยู่ก็คือหน่อนะครับ หรือว่าโอบิเลียก็จะเห็นหน่อของโอบิเลียเนี่ยนะครับ แตกแขนงมาเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะอยู่กับตัวแม่นะครับ นอกจากนั้นแล้วการแตกหน่อก็ยังพบได้ในสิ่งมีชีวิตอื่นๆอีกนะครับ เช่นพืชหรือว่ายีสต์แต่การแตกหน่อลักษณะอย่างที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยเป็นการแตกหน่อออกมาภายนอกร่างกายนะครับ ก็จะเรียกว่าเป็น external budding ในการแตกหน่อในสัตว์บางชนิดนะเป็นการแตกหน่อที่เกิดขึ้นภายในร่างกายนะครับ อย่างเช่นที่พบในฟองน้ำนะก็จะสร้างโครงสร้างที่ลักษณะเหมือนเป็นหน่อนะแต่ว่าจะมีชื่อเรียกเฉพาะนะครับ เรียกว่าเป็นเจมมูนะและเรียกการแตกหน่อของฟองน้ำภายในร่างกายเนี่ยว่าการเกิด gemmulation นะครับ ก็จัดเป็นการแตกหน่อภายในหรือว่า internal budding การสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศอีกรูปแบบหนึ่งนะครับที่มักจะเกิดจากสัตว์เนี่ยมีการฉีกขาดของอวัยวะนะแบบนี้เราเรียกว่าเป็นการงอกใหม่นะครับ หรือว่า regeneration re แปลว่าอีกครั้งหนึ่งถูกไหมครับ again Generate แปลว่าเกิดใหม่ถูกไหมครับ เกิดใหม่ เพราะฉะนั้น regeneration ก็คือการงอกใหม่ โดยปกติแล้วสัตว์หลายๆชนิดนะครับ เมื่ออวัยวะของเขาขาดไป นะมักจะเกิดการงอกใหม่ของอวัยวะนั้นได้นะครับ เพราะฉะนั้นโดยปกติการงอกใหม่นะจะเป็นการเกิดเพื่อซ่อมแซมอวัยวะนะที่สูญเสียไปนะครับ แต่ในหลายๆครั้งเราพบว่า สิ่งมีชีวิตพวกที่เป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง เมื่อเกิดการขาดไปของอวัยวะนั้นนะครับ อวัยวะที่ฉีกขาดไปเนี่ยสามารถไป งอกใหม่แล้วก็เจริญเติบโตเป็นสิ่งมีชีวิตตัวใหม่ได้นะดังนั้นก็จะจัดเป็นการสืบพันธุ์ถ้าได้สิ่งมีชีวิตเพิ่มขึ้นนะครับ หรืออย่างที่พบบ่อยก็คือในพานาเลียนะซึ่งเป็นหนอนตัวแบนชนิดหนึ่ง นะร่างกายของเขาเนี่ยมีความสามารถในการงอกใหม่ได้สูงมากนะครับ ถ้าเราเอาพานาเลียมาตัดเป็นชิ้นๆนะครับ จะพบว่าแต่ละชิ้นเนี่ยสามารถงอกเป็นพานาเลียตัวใหม่ได้เลย นะครับ การสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศอีกแบบหนึ่งนะเราเรียกว่าเป็นการหักเป็นท่อนหรือว่า fragmentation นะครับ ซึ่งอันเนี้ยจะพบได้มากใน นะจะพบได้มากใน พวกสาหร่ายนะครับ แต่ถ้าในสัตว์นะ ก็จะพบได้ในสิ่งมีชีวิตที่มีลักษณะอยู่รวมเป็นกลุ่มนะครับ แล้วก็ โครงสร้างร่างกายที่เป็นโครงสร้างแข็งนั้นหักออกจากกันนะ เราก็เรียกว่าการหักเป็นท่อนหรือว่า fragmentation นะครับ และรูปแบบสุดท้ายนะอันนี้เป็นการสืบพันธุ์ที่สัตว์นั้นเกิดจากไข่นะครับ หรือเซลล์สืบพันธุ์ที่ไม่ได้รับการปฏิสนธิ ซึ่งโดยมากก็มักจะเป็นไข่นั่นแหละครับ เพราะว่าสเปิร์มเนี่ยนะมีความสามารถในการไปเจริญพัฒนาต่อได้น้อยมาก นะการสืบพันธุ์รูปแบบนี้จะเรียกว่าเป็น parthenogenesis นะ parthenogenesis นะครับ เพราะฉะนั้นไข่ที่ไม่ได้รับการปฏิสนธิของสัตว์บางชนิดเนี่ยสามารถที่จะเจริญเติบโตต่อไปได้ แล้วก็ พัฒนากลายเป็นตัวเต็มวัยนะครับ โดยไม่มีการปฏิสนธิ เพราะฉะนั้นในบางตำราก็จะจัดว่าการสืบพันธุ์แบบ parthenogenesis เนี่ย เป็นการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศนะแต่ในบางตำราก็บอกว่า เอ๊ะ มันเป็นการสืบพันธุ์ที่มาจากเซลล์สืบพันธุ์นะ ดังนั้นก็น่าจะจัดเป็นการสืบพันธุ์แบบ อาศัยเพศก็ได้ นะครับ การสืบพันธุ์รูปแบบนี้ มักจะพบในพวกแมลงสังคมนะครับ อย่างเช่นพวกผึ้งมดต่อแตนปลวกต่างๆ แล้วนักเรียนคิดว่า parthenogenesis เป็นการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศหรือว่าแบบไม่อาศัยเพศครับ ทั้งหมดทั้งมวลที่ครูเล่าให้ฟังนะครับในคลิปวิดีโอชุดนี้นะนักเรียนก็คงจะพอได้คอนเซปต์นะครับว่า ในการดำรงชีวิตของสัตว์และการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมจากรุ่นพ่อแม่ไปสู่รุ่นลูกผ่าน ปรากฏการณ์หรือกระบวนการที่เรียกว่าการสืบพันธุ์นั้น พอจะแบ่งเป็นกลุ่มนะและจัดจำแนกได้อย่างไรนะครับ แล้วก็มีลักษณะต่างๆที่เกิดขึ้นในธรรมชาติ รูปแบบไหนบ้าง ไว้พบกันใหม่ในหัวข้อถัดไปนะครับ สวัสดีครับ